ETDA ปลุกพลังรู้เท่าทันกลโกงโลกไซเบอร์ ชวนคนรุ่นใหม่หลากหลาย Gen โชว์ไอเดียสร้างสรรค์จุดประกายความคิดพิชิตภัยปี 2 เปิดฉาก Ignite Creativity Challenge จุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ ปี 2 จากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ สพธอ. ETDA ระดมสร้างไอเดียสร้างสรรค์ จากคนหลากหลาย Gen ร่วมคิดค้นวิธีพิชิตภัยไซเบอร์ ในหัวข้อรู้เท่าทันทุกกลโกง สร้างเกราะป้องกันคนในสังคมรู้วิธีรับมือภัยออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ เปิดเวทีเฟ้นหาสุดยอดทีมเก่งจาก 10 ทีมเข้ารอบสุดท้าย ชิงรางวัลพร้อมประกาศผลเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ผู้ชนะเลิศได้แก่ทีม c a c o s Studio รองอันดับ 1 ได้แก่ทีม Sister Words และรองอันดับ 2 ได้แก่ทีม DC All Star
สำหรับโครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการว่าจุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ ปีนี้เนี่ยภายใต้หัวข้อรู้เท่าทันทุกกลโกงนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเราก็คือว่าเราอยากจะส่งต่อความรู้ในเรื่องของภัยทางออนไลน์ว่าถ้าคุณพบภัยออนไลน์คุณมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องมีการดูแลตัวเองยังไงค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องรู้เท่าทันกลโกงไซเบอร์คะ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราทุกคนอยู่บนโลกไซเบอร์ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาจนกระทั่งเราหลับตานอนในกลางคืนนะคะมิจฉาชีพก็มีรูปแบบที่พัฒนาการอยู่ตลอดเวลามีใหม่ๆโดยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการหลอกแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเจาะกลุ่มมากขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมามีแผนแบบเจาะรายบุคคลเลยก็เป็นไปได้ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันเทคโนโลยีเนี่ยมันมาไกลมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เป็นการกระตุ้นเตือนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทุกท่านมีสติเอ๊ะก่อนเชื่อเอ๊ะก่อนซื้อเอ๊ะก่อนโอนนะคะ
แน่นอนวันนี้ได้เห็นไอเดียของผู้เข้าประกวดหลากหลายเลยเป็นอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้ก็เป็นการจัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่2แล้วเราเห็นความตั้งใจของทุกๆทีมที่มีการมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะบางทีมเนี่ยเราก็จะได้ทราบมาว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากเขาที่ต้องการจะมาส่งต่อให้ทุกคนรู้ว่าภัยออนไลน์มันน่ากลัวขนาดไหนนะคะแล้วเราจะอยู่กับโลกดิจิทัลทุกวันนี้อย่างมั่นคงปลอดภัยได้ยังไงค่ะ
แน่นอนสุดท้าย ETDA เราอยากให้คนไทยได้เห็นอะไรจากโครงการนี้บ้างคะเพิ่มเติมจากที่น้องๆนำเสนอนะคะ
ค่ะก็คือว่าETDA เองเนี่ยเรามีภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งถ้าจะส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเราทุกคนต้องทำให้คนที่จะใช้เนี่ยรู้สึกถึงความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในการใช้ดิจิทัลนะคะก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น มิติหลักๆของเราเลยที่เราพยายามที่จะส่งสารตัวนี้ออกไปให้ถึงประชาชนค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเป็นปีที่2ค่ะมีพัฒนาการอย่างไรบ้างคะจากปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้
จริงๆเราเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนนะคะของผู้เข้าร่วมทุกท่านเลยแล้วก็ปีนี้เนี่ยที่จะแตกต่างจากปีที่แล้วเลยคือเราจะนำผลงานของน้องๆเนี่ยไปต่อยอดให้มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอีกค่ะ
น้องๆสามารถนำ message ที่ ETDA ค่ะอยากจะสื่อสารออกไปสู่สังคมมีอันไหนที่โดนใจหรือว่านำไปต่อยอดอะไรยังไงได้บ้างคะ
จริงๆวันนี้ทุกทีมเก่งมากๆทั้ง10ทีมเลยนะคะเราต้องขอบคุณน้องๆมากที่น้องๆเนี่ยมานำเสนอความคิดในหลากหลายรูปแบบแล้วเราก็ได้เห็นว่าวันนี้เองเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีทุกช่วงอายุนะคะมีเป็นพี่ๆมีเป็นน้องๆนักศึกษาซึ่งเรารู้สึกดีใจที่ ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะสร้างผลงานตรงนี้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนค่ะขอบคุณค่ะ
น้องๆที่ชนะ ทีมที่เป็นผู้ชนะเลิศความรู้สึกเป็นไงบ้างคะเรื่องราวที่เรานำเสนอวันนี้เป็นยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็อย่างแรกรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปีนี้ตอนนี้ผมส่งเป็นปีที่2แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยอยากเล่าเรื่องที่มันแบบครบขึ้น แล้วก็ทันเหตุการณ์มากขึ้นครับ ธีมหลักปีนี้ชื่อผลงานว่าสายลับหมายเลข1212 เนื้อเรื่องก็คือว่า เราจะไปอยู่ท่ามกลางแบบ มิจฉาชีพเลยว่าเขาแบบคุยกันยังไงมีแผนกลโกงกันยังไงบ้าง แล้วก็นำเสนอไปว่าจริงๆ1212 ETDA ไม่ได้มีเฉพาะในเชิงลับอย่างเดียวฮะก็คือการโทรแจ้งเนาะแต่เรายังมีการดำเนินงานเชิงรุกก็คือการให้ข้อมูลทั้งทาง Facebook Page นะครับอัปเดตกลโกงต่างๆนะฮะรวมถึงการลงพื้นที่ทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็จะสื่อสารไปอยู่ในวิดีโอเนาะแล้วสุดท้ายก็จะปิดจบว่าอยากให้ทุกคนนะไม่ว่าจะแบบโดน กลโกงด้วยตัวเองหรือว่ามีเบาะแสอะไรบางอย่างครับแจ้งเข้าไปที่1212เพื่อว่าทุกคนจะได้เป็นสายลับ1212ครับ
อ่ะตัวแทนรองชนะเลิศลำดับหนึ่ง เป็นไงคะความรู้สึกตอนนี้
รู้สึก ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ ดีใจที่รู้ว่าชนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าพอชนะก็ดีใจมากค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องของที่หนูเอามานำเสนอก็เกิดจาก ชีวิตจริงค่ะ ที่แบบว่าโดนโกงเงินค่าแบบว่าจะโอนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดบัตรคอนเสิร์ตเขาก็วิดีโอคอลมาแบบมีบัตรจริงอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะ พอโอนไปก็กลายเป็นบัญชีม้าค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนแบบว่าในยุคนี้อะได้แบบว่า รู้ว่า ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะโอน
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งตัวแทนรองชนะเลิศลำดับสองค่ะ อ่ะแล้วความรู้สึกตอนนี้ฟังหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทาง1212 ETDA มากเลยค่ะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้กับพวกเรานักศึกษาแล้วก็รวมถึงบุคคลธรรมดาด้วยนะคะก็ อย่างโครงการนี้ค่ะก็เป็นเหมือนการเตือนสตินะคะอย่างที่ท่านพูดว่า สมัยเนี้ยค่ะมันเริ่มเป็นยุคของไซเบอร์มากขึ้นเราเริ่มอยู่ในสื่อออนไลน์มากขึ้นอันนี้พวกหนูก็เลยทำผลงานออกมาเพื่อที่อยากจะเตือนให้ทุกคนเนี่ยโทรไปถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอยากจะให้โทรไป ETDA 1212 ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาคนส่วนใหญ่ก็อาจจะโทรไป191 หรือเปล่าหรือว่าต้องโทรไปเบอร์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าทาง ETDA ค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นเหมือนประสานงานกับองค์กรต่างๆที่อยู่ใน ของ ETDA ด้วยค่ะที่ทำงานร่วมกันก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะโทรไป 1212 ETDA ก่อนนะเพื่อรับคำปรึกษาค่ะว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างกับปัญหาไซเบอร์นี้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากโครงการดีๆแบบนี้เผื่อปีหน้าจะมีผู้เข้าร่วมประกวดมากกว่านี้แล้วก็ มีรุ่นไหนให้ความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการทางผู้เข้าร่วมรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเราก็อยากจะฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้เอาไว้ปีหน้าเนี่ยเรายังคงเดินหน้าที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมที่เป็นการเหมือน แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่ทุกคนได้รับมานะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ